สวัสดีค่ะนักเรียน ที่รักทุกคนนะคะ คุณครูสาลี่ค่ะ ครูสาลี่สอนอนุบาลหนึ่งทับสองนะคะ อยู่ห้องสีเหลืองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนหน่วย หนูน้อยนักคิดคณิตศาสตร์ เด็กๆรู้จักตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆร้องเพลง เพลงของคุณครูมีชื่อว่าเพลงลูกเป็ดห้าตัว เด็กๆรู้จักเลขห้าไหมคะ เรามาลองนับ พร้อมๆคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆเห็นลูกเป็ดไหมคะ ห้าตัว อ่า ลูกเป็ดห้าตัว มีคุณแม่มาด้วย เป็นเท่าไหร่คะ ลองนับพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ เป็นหกตัวแล้ว เด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆร้องเพลง เป็นการร้องเพลงแบบลดจำนวนลง จากห้าเป็นสี่ จากสี่เป็นสาม จากสามเป็นสอง จากสองเป็นหนึ่ง จากหนึ่งแล้วเป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นศูนย์ ศูนย์เป็นตัวเลขที่ไม่มีค่านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆร้องเพลง ให้เด็กๆร้องเพลงตามคุณครูก่อนนะคะ เพลงลูกเป็ดห้าตัว เด็กๆพูดตามคุณครูสิคะ เพลงลูกเป็ดห้าตัว ลูกเป็ดห้าตัวออกไปเดินเล่น ลูกเป็ดห้าตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องเรียก กาบกาบกาบ แม่เป็ดจึงร้องเรียก กาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว ห้าตัวหายไปหนึ่งตัว เหลือกี่ตัวคะ เด็กๆลองช่วยกันนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เหลือสี่ตัว เด็กๆร้องเพลงตามคุณครูนะคะ จากสี่หายไปหนึ่งตัวเหลือกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ค่ะ เหลือสามตัว จากสามหายไปหนึ่งตัวเหลือกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง จากสองตัวเหลือ หายไปหนึ่งตัวเหลือกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ เหลือหนึ่งตัว และถ้าจากหนึ่งตัว หายไปอีกหนึ่งตัว จะเหลือกี่ตัวคะ ใช่ค่ะ ไม่เหลือเลยสักตัว ลองมาฟังเพลงคุณครูร้องนะคะ เพลงลูกเป็ดห้าตัว ลูกเป็ดห้าตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้อง กาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สามตัว ลูกเป็ดสามตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้อง กาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สองตัว ลูกเป็ดสองตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้อง กาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่หนึ่งตัว ลูกเป็ดหนึ่งตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้อง กาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ด ไม่กลับมาเลยสักตัว แม่เป็ดแสนเศร้า ออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไก่ออกไป แม่เป็ดจึงร้อง กาบกาบกาบ แต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาพบห้าตัว เด็กๆคะ ลูกเป็ดไปโซนที่ไหนเอ่ย เห็นไหม แต่เขาก็ยังกลับมาหาคุณแม่นะคะ เพลงนี้จะสอนให้เด็กๆร้องเพลงจำนวนจากมากลงมาหาน้อยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เด็กๆลองพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย ศูนย์ คือตัวไม่มีค่าเลยค่ะ วันนี้คุณครูสาลี่ขอพบกับเด็กๆ เพียงเท่านี้เด็กๆ อย่าลืมไปให้คุณพ่อคุณแม่เปิดเพลงลูกเป็ดห้าตัวนะคะ ร้องฝึกร้องอยู่ที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ